ครับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้ว โดยมาพบกับน้องอาตี้มื้อนี้ก็อยู่เฮือนซานของอ่าอุทัยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโดยว่าเนาะมามื้อนี้ก็ผู้บรรยากาศคือฝนสิตกเนาะอ้อผู้น้องอาตี้มาก็เห็นเพิ่นจูดถ่านเนาะผู้เตาถ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยควันอยู่ <laughs> ได้ยินอุทัยเพิ่นว่าว่าจูดเหม็นดังเนาะเพราะว่าซื้อถ่านก็แพงเนาะพี่น้องเอ้ย อืม โดยเนาะเดี๋ยวน้องอาตีกับสีเขาไป หาเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้คือบ่เห็นมีสร้างมีหยังมาเลย <laughs> อ้อเนาะพี่น้องมาก็เจอเอ๋ยไล่อีกสบายดีเด้
เอ้าสำบายดีน้องล่ะโอ
อ โดยสิเมื่อแล้วบ่นี่
้ โดยเอ้ยก็ว่าสิออกมาได้ล่ะสิกลับแล้ว
โอ้สิกลับเลย โดยเนาะ <laughs> มากับไผมื้อนี้
มื้อนี้นะก็มากันกับสาวมุกลาวันน้องล่ะแล้วก็สาวบัวคำเพิ่นเนาะ
โอ้โดยโดย <laughs> โดย
ทีมงานคือเก่าหั่นแหละ
<laughs> มาตามเคยเนาะ
โดย ตามเคย
โดยสิเมื่อแล้วบัดนี้
โดยค่ะ
อ๋อเนาะเพราะว่าอาพ้นกับสิตกเลย
แม่น
<laughs> เนาะโดยเดินทางปลอดภัย
นะ โดยคือการน้องล่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย
ว้าเนาะอ่านประตูเห็นยังอ่ะนะนอนบ่นะ บ่สบายบ่ <laughs> บ่สบายบ่ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยอุทัยเพิ่นอยู่ไสเนาะนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวเพิ่นไปหาเพิ่นอยู่เทิงก่อน ว่าพี่น้องเนาะ เห็นเพิ่นนั่งอยู่ในสิสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดีลูก
โดย ว่ามืดเนาะพี่น้องเอ้าประตูก็ตันเพราะว่าเพราะว่ามันลมเนาะ
งับไปงับมาอยู่ยาแล้ว
คนก็คือคนสิตกนี่แหละ อ่าคุณน้องอุทัยมันเฮ็ดยังอ่ะนะ
เอาตัวเป็นห่ออยู่ฮันเด้ในมือมันจับอยู่
อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยผู้คือมืดแท้สบายดีเด้อ
โอ้สบาย
ออกไปนอกก็ได้ อัน
เขากินขนมปัง
อยากมืดมืด เบิ่งขอสิอัด เงียน
บวกขนมปัง
อ๋อเนาะกินยังอันนี้ กินขนมบ่
ขนม
บ้าเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินข้าวกับยังมื้อนี้
แกงหน่อไม้
อ๋อกินกับแกงหน่อไม้เนาะโหป้าดิโตน้องหมาเพิ่น <laughs> หูแล้วพี่น้องบางแน่เพิ่นแล่นมาหาเนาะ อันนี้ <laughs> หมาเพิ่นใหญ่เลยเนาะโอ้เพิ่นก็อยากกินน้ำได้ค่ะ
อืมบ่ให้กิน เดี๋ยว
โอ้พี่น้องเอ้ย โหเอ้ยบัวเนาะเฮ็ดยังอ่ะนะ ยังไปใส่นะ โอ้เนาะ <laughs> แซ่บบ่ ตอนแรกบ่ได้ไปแซ่บบ่
ว่าสิลงตลาด
อ๋อไปซื้อหยัง
ไปซื้อ เครื่องกินนะ
อืม
พอบอ
เพิ่นไปตลาดอันนั้นบ่ตลาดหลักแปดนี่บ่
อืมพออืม
อ๋อ <laughs> ให้สร้างเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นจักเพิ่นพักพี่น้องเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนไผก็บ่ฮู้
บ่ได้มาหา
<laughs> พ่อเอ่ยบัวเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายด
กันเนาะ โดยีโดย อ่ากินยังหนักน้องละ
กินขนม
อ่า
อืมน้องเจ้าก็อยากกินน้ำ
จักขนมมีหยังอะเนาะ อยากกินนำกันเลยเพิ่นว่า
สบายดีเด้อน้องละ
นอนสบายดี
ปุ่นปุ่น
โย
<laughs>
อืมน่ะ
เพิ่นก็อยากนำเนาะ
ดื้อแท้เพิ่นกะ
ผู้เด้นี่มาว่าเพราะว่าเพิ่นอันมักหยอก
อืม เห็นบอก
บอ
อืม
อีกตัวหนึ่งของใครจ้ะน้องละ
ของเฮา
อืมเอามาใหม่บ่
อันคนเพราะว่าอันนี้นะเห็นพอตู้เพิ่นเอามาแต่เพิ่นน้อยๆพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
น้องมา
มันใหญ่มากคืออยู่คืออยู่
พอตู้เพิ่นนอนพุพ่อเนาะนอนเย็นๆ
เพิ่นก็ใหญ่เลยเนาะ
อยากกินของหมูเก่งๆนะ
ใครดอกมืดผ้ามืดผล อ่ะค่อย
พ่อเนาะเอ้ยบัวกับมื้อนี้เนาะมืดผ้ามืดพ้นพี่น้องเอ้ยคือพ้นสีโต๊กนี่แหละ
บ่ได้ไปใช้บ่น้องละมื้อนี้
บ่ได้ไปไส
ใส่น้ำหมูเจ้าบ่
ไผน้อมาเอิ้น
บ่เห็นบ่
ถามหาไผนะ
ถามหา ถามหาป้าครับ
ก็คือเฮือนหลังนี้ก็ยังบ่ได้มากเนาะน้องละเนาะ
เบิดแถว ง่าย
เพิ่นว่าว่าถ้าอันเฮือนนี้แล้วแบบว่าหมายความว่าบ่มีหม้องเมียนเครื่องเมียนหยังหั้นนะ
เพิ่นบ่สิมากเนาะ อืม
แบบเฮือนแล้วเบิดแล้วก็เพิ่นจังมากเพิ่นว่า
เจ้าเอ๊ะเจ้าสิกินแกงหน่อไม้
จะได้เอาเครื่องลงมาเนาะ
อ๋อเนาะผูกแกงหน่อไม้เพิ่นก็
เจ้าสิกินแกงหน่อไม้
<laughs> ยัง
อันนี้น้องละ
อืม
ของต้นของฝาก
โดยขอบใจ
ลองให้เพิ่นกินดูบัดนี้สิกินกินได้หะเนาะแฮงหมากซ้ำ
บ่มีประตูแบบปิดเนาะเพิ่นก็ขึ้นมา
เพราะว่าซุมื้อนี้แฮงยามพ้นซ้ำเอ้ยบัวเนาะ
อืม
ถ้ามากนี่นะเพราะว่ามันสิบ่มีหม้องเมียนเครื่องเนาะ
อืม
ถ้าเฮือนแล้วพู้นแหละจึงแม่ตู้เพิ่นเว้า
เจ้าก็บ่ได้ไปหาเห็ดเนาะน้องละ บ่มีบ่ออกบ่ทางนี้นะ
ไปหาตอนนั้นก็ได้น้อยเดียวนึงเนาะ
บ่มี
<laughs> ได้แต่นอสะอันนี้ก็สารบ่อิหยังเพิ่นเอิ้น
อืม
ได้บ่หลาย
มีหลายบ่
ก็มีถ้าว่าสารนี่แต่ว่าเฮ็ดนี่บ่ค่อยมีเนาะเฮาไปเมื่อตอนนั้นก็ <laughs> ย่างไปบ่ได้หยัง
ลงแม่สู
อยากได้เอาเมื่อแกงแล้วน้องละ
กินเบิดแล้วแล้วก็
ไปหาบ่มื้อนะ
ไปไปไปบ่น้องอุทัย ไปบ่
ส่วนเพิ่นนี่มีแต่ไปแล้วเพิ่น
ไปอยู่
จักสิได้หรือบ่เนาะไปเบิ่ง
นั่งลง นั่งลงนี่
พาหมุนป่าหมุน
นี่นั่งแบบนี้
ดงพุ่นเนาะ
อื้อหือโดย
นั่งแบบนี้
มีหวายผมนำบ่
บ่ หวายบ่
แม่นแม่
หวายมีบ่
นั่งดีๆเผชิญแบบนี้
จากเฮาไปมื้อนั้นเกือบบ่เห็นหวาย พ่อเนาะโตนะคือเป็นแบบจังบ่ได้
นั่ง
นี่คือนั่นๆเลย ดอนๆเนาะ
เป็นได้น้องละสร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่นี่ หึ
เพิ่นไปเบิ่งหนังทางไปเฮือนน้องอือ
เออจักมื้อเพิ่นสิมา
หึ จักมือเพิ่นมา
เพิ่นอันนั้นสร้างรถเพิ่นสิไปก่อน
โอ้ แต่เก่าเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่บ่
มา
อืมป้าไปเบิ่งปะฮอดใส่แล้วนะแล้วแล้วบ่ของเจ้า
โอ้สิพาไปเบิ่งเฮือนอีกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นบ่ได้มาแต่ลนเลย
โดยแม่
ไปให้น้องอุทัยเพิ่นมา
เดี๋ยวมามันสิขโมยไป
อ๋อพี่น้องเนาะบรรยากาศกะ
เย็นๆเนาะ
ประมาณนี้แหละคือฝนสิตกไอ้บัวเมื่อได้อยู่บ่นี่
บ่ได้กันนี่แหละ
หรือว่าสินอนเฮือนอุทัย <laughs> ผักเศร้าเนาะมีขาห้องได้วะ <laughs> ซื้อน้ำแพงเพิ่นวะ
ยังบ่ได้ใส่นะน้องหลานนะถ้าสีแล้วผู้บ่สิใส่บานประตู
อ๋อประตูเพิ่นว่าว่าทาสีคือกันได้
อืม
เพิ่นว่าสิเอาสีคือกันบ่จักเนาะหรือว่าคนละสีบ่
เฮ็ดแบบนี้ก็งามอยู่เนาะน้อง
โดยงามๆเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนอยู่ในพุ่นแหละ
ปิดประตูแล้ว
ป้าพี่น้อง โอ้ บรรยากาศประมาณนี้
เรียนมาน้อยเจ้าเข่าบ่
ฝนตกเนาะบ้านนี้คือนอตี้กะแบบไฟดับเพราะว่า ฝนตกแห้งแม่น
รับบ่ทางนี้
ไฟฟ้าดับเลย <laughs> เดี๋ยวขึ้นก่อนเนาะย่านพลาดบ่ <laughs> เพิ่นยังบ่ทันอันนั้น
อ่าหากะมามื้อนี้บ่น้องลานี่
อ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ปุ๊กะโล
เพิ่งบ่ได้อันเพิ่นสิมาใส่ให้เจ้า
สีขาวเนาะสีคือกันเลยเนาะพี่น้องปุ๊
แต่ว่าถ้า
อ่าอันนี้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นว่าอันเพิ่นสิเฮ็ดเรือนครัวเนาะในนี้นะ
แต่ว่าใส่อะไรที่ได้ทาสีได้
มันจังบ่ฮ้อนเพิ่นว่าเนาะ
เอ้า ยังบ่ได้ใส่อีกบ่น้องหลานี่ยังบ่ได้แบบเทพื้นเนาะ
<laughs> เป็นไม้แบบนี้ล่ะ ห้องน้ำเพิ่นก็งามเนาะแต่ยังบ่แล้วอยู่
แม่นแม่น
<laughs> โดย
ช่างเพิ่นมาบุกอีกวันนี้ก็แล้วแหละน้องล่ะ ของใส่เลยแบบนี้
มองเมียนแท่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ โอ้ <laughs> เพิ่นเฮ็ดคัก กันได้เนาะอันนี้
ถือว่ามาแบบนี้ก็ได้แล้วนะ น้องอุทัยยังรออยู่ของมาเล่นจะเพื่อน้องอุทัย
โอ้ เนาะ กะโลเนี่ย
เรียนใจค่ะก็ต้องคือเรียบร้อยเนาะ
เอื้อยวุ่นเพิ่นหากะเอามาให้มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
คุณของน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
ให้สร้างเพิ่นยังบ่อยู่
อื
โอ้
ม
อันนี้ก็ห้องพระเนาะกว้างกว้างขนาดเลย
ของพวกเพิ่นเพิ่น
อันนี้ก็ห้องเพิ่นเลยเนาะนอนคนเดียวบ่ หนึ่งนอนกับน้องลัน
นอนคนเดียว
<laughs> เออ
เดียว จะควงกันอะไรควงก็นอนควงมาแบบ
บ่
<laughs>
นอนกับน้องซ้ำน้องนอนกลัว
โอ้นอนตีนอนควงเด้อพี่น้องเลยเนาะ
บอก
ห้องสำนีนี่กิ่งไป
กินไปกินมาบอก
<laughs> จะกิ่งนอนไซแล้วเนาะ
นี่อย่าบอกอัน นอนแบบนอนกอด นอนขาด
บ่มีเขานอนกินไปกินมา
อันนี้ก็แบบใช้ไม้แบบนี้บอนนี่ละมั้ง
อ๋อเพิ่นว่าบ่อนน่ะเฮ็ดเฮือนครัวบ่ เด็กตรงนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันใส่แบบนี้เบิดก็ฮ้อนเลยเนาะ
แม่
บัดช่วงนี้ก็บรรยากาศฮ้อนอยู่
เวลาเรา นั่ง นั่งคนคนท้องกินข้าวน้องรักเนาะ เพิ่นเฮ็ดบ้านบ่น้องหล่ะ เฮ็ดแล้วจะหึงบ่
เห็นแล้วว่านี่
กว้างหน่อยบัว
อืม แม่นแม่น
กว้างควงแฮง
ถ้าเพื่อนเจ้าอยากได้กว้างแบบนี้บ่
โอ้อยากได้เลยเนาะ
อันนี้คือของพระ
โดยเนาะขนาดห้องพระก็ยังกว้างเลยบัวโอ้พี่น้องเลยเนาะห้องพระที่ซื้อได้นี่
อืมแม่นแม่น
<laughs> เป็นยังกว้างเลย โอ้โห ใส่ส่องลม
มือใหม่แน่เนาะสิมาใส่เนาะ
โดยเพิ่นคาไปบ้านน้องอึ่งบ่
ยังบ่ตื่น อืม
อ๋อบ่เคยเห็นดอกนี่แต่เพิ่นเว้า
แม่นเอื้อยก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
อุทัยฮู้บ่เพิ่นน่ะ บ่ฮู้บ่
อ๋อ
บ่ฮู้คือกันเนาะก็เว้าซื่อซื่อ ฮ้อนแฮงมื้อนี้ก็ได้
แม่นแม่นคือฝนที่ตกหังเอ้าเนาะ
แม่นเลยฝนสิตกนี่อยากนอนเว้นนะ
อืม เอ้าชุมเจ้าบ่ได้ไปนั่นบ่แกน้องดะบ่ได้ไปขุดแมงกะนูนบ่
บ่มี
ยังบ่มีเนาะยังยังบ่มีจิหลอกกันน้อยๆหนึ่งเพิ่นได้ซองโตแม่นบ่
บ่มี อ้าวแต่เก่าช่วงนี้ได้แมงกะนูน
แบบหมายความว่ายังบ่เกิดยังบ่เกิดนะนะ
อื
เดือนนี้ยังนะเพิ่นว่าว่ายามอันเขาเจ้า
ม
เกี่ยวข้าวผู้ใด แม่นบ่แต่เก่านะ
แถวป่านี่หลายเนาะพอดีได้ หาขุด ฮะ
มันบ่ค่อยมีปานใด
แถวนี้บ่มี เจ้าขุดเรื่อยบ่
ว่าบ่ได้ขุดได้ทางนี้ไปขุดทางพู้นบ่มัน
อืม
ขนาดเฮ็ดกะแถวอันเฮานี่มันบ่มีเนาะถ้าหมองบ่ไปหาหม้องไกลๆ
บ่มีเนาะ อืม
ไปหาก็ได้น้อยเดียว <laughs> ได้บ่หลาย เพราะว่าเพิ่นมานี่ก็สิปูกะโลแล้วเนาะกะโลก็มีแหละพี่น้องเอ้ยเอิ้นกะโลบ่หรือกระเบื้อง
เฮ็ดหยังอะ ลกผมงอกบ่
โอ้ผมเพิ่นนะขนาดไปซอยได้พี่น้องเอ้ยเนาะสิให้เบิ่งผู้ไปซอยเนาะสำนี่ คือเป็นแนวนี้อันนี้ <laughs> สมังนกเพราะว่าผมเพิ่นกูดเนาะไอ้บัว
อืม เจ้าบ่ได้มีบ่ แม่นๆนี่นี่ต้องไปยืดได้นี่
แต่ต้องไปยืดทาวรได้เพิ่นเว้านะ
แม่น
ยืดทาวร
โอกาสมันเป็นแบบนี้
ประมาณเท่าไหร่เนาะ
โอ้อันผมเพิ่นเป็นพันบ่ได้หาว่าได้
อืมประมาณสองพันนะเนาะ
ขนาดผมมันน่ะยังสองแสนผู้ผมมันเฮาธรรมดา
บ่ถ้า ถ้าเราไปแบบยืดอยู่ทางไทยเนาะน่าจะเป็นสองพัน
แม่น อ๋อสิไปบ่ฟังไทย
บ่
เอ้ยบัวบ่พาไป
เอาแบบเดน้ำแต่มีน้ำยาของแท้เนาะอืม
โดยมีของแท้ก็แม่นอยู่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่นซะกันยังคือเก่าแม่นบ่
แม่นแม่น
อ๋อผมกูดเนาะเพิ่นว่าเอาแบบผมอยากยองๆหน่อยนึงแต่เฮาอันบ่ได้ม่วนเด้อนี่ยังซ้ำนี่
แม่น อืม
ช่วงหนึ่งแฮ่งคักเนาะเปียน่ะบัดอันม้างออกมาเพราะว่า <laughs> สำหังนก
กินข้าวกับยังมื้อนี่
แกงหน่อไม้
เจงหรือไม่
แกงหน่อไม้เพิ่นว่า
หาเช้านี่บ่
อืม
อืม
แกงหน่อไม้ใส่ยะนางค่ะ
เอ้า
แกงหน่อไม้ใส่ยะนาง <laughs> ใส่หม้อติ
ได้ใส่อยู่บ่ล่ะ
ใส่
ใส่เนาะ แต่ละมื้อไปหาอย่างกินน้องละ
มีแต่ไปหาหน่อไม้
หาแต่หน่อไม้
ไปหาหน่อไม้และแถวนี้ไก่น้ำคำ
ต้มบ่หามาต้ม
หลุมนี่เนาะไปก็มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นว่าว่ามีหยังก็มีปิงนำบ่ <laughs> เพิ่นบอกว่าอย่าเอาตีนจุ่มลงได้เพิ่นว่าปิงได้ <laughs> เฮาก็ย้านนะเนาะ
เอาปิ้งกินบ่น้องละเจ้าเคยกินบ่ปิ้ง
บ่
บ่เคย
ว้าวไผสิไปกินปิงเนาะ
พอดีมาทำกะเลนนะ
อืม
ย้านได้เพิ่นว่า
อยาก
อยู่ในนี่ก็ฮ้อนๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ดีใจน้ำน้องอุทัยเพิ่น ถือว่าสร้างกลับมาวันนี้โอ้ยทาสีถือว่าติดอันนี้เนาะ
เป็นที่เรียบร้อยเลย
ติดกระโถติดอหย่าง เนาะ
โดย ว้าวลงมาเนาะขึ้นมาสองโตเลย <laughs> เพิ่นมักเลี้ยงเนาะพี่น้องเอ้ยผู้
เจ้าเอายังเกลือนะน้องละ
มา เพิ่นเพิ่นอยากกินนมได้ฮะ
เอายังเกลือเพิ่น
บ่มาหนึ่งอืมอันนี้เดี๋ยวเขาเอิ้นว่ายืนขึ้นนั่น
อยู่ในบ่
เอาสีคือเก่าติเอาสีคือกันและเหือนหลังเดียวเนาะ
อืมยันว่าเอา
<laughs> สิเอาสีคนละสียังกับบ่คือแหละ
แม่นยันว่าเอาคนละสีเป็นเพื่อนสองหลัง
<laughs> เหือนสองหลัง
แม่น
<laughs> เอาสีคือกันแหละมันจะงามเนาะ
เด้นี่ ก็เหมาะเลยแหละนี่เจ้าก็ห้องหนึ่งก็ดัง
ขนาดกะโหลเนาะพี่น้องเอ้ยยังคือกัน
แม่นสิ
กะโหลก็คือกันนะสีเฮือนก็คือกัน
คือกัน อืม
<laughs>
คักแล้วน้องละเพื่อนเจ้ากำลังไง
เพิ่นมักเนาะ
เป็นห้องครัวอยู่นี่บ่ได้ก่อนี่บ่น้องละเจ้าบ่ได้บ่บ่ได้ก่อแบบเฮ็ดบ่อนใส่เตาใส่หยังบ่
เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดบ่
หรือว่าเฮ็ดแบบโล่งแบบนี้เลยบ่ อย่าได้แบบกระเจ้าเฮ็ดเนาะ
โดยเนาะตอนนี้ก็กำลังสิออกนอกพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องน้อยบัว
แม่นแม่น
โดย
ออกไปอัน
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นว่าว่าเพิ่นบ่อยากอบฟิวป้าเนาะทางผู้อีหยังอะนะ หมักแง้วบ่นะเพิ่นเอิ้นหมักอีหยังนะ
แม่นแม่น
หมักแง้วนี่บ่โอ้เนาะพี่น้องลงมาไอ้บัว
แม่น
ป้าเดี๋ยวไปเบิ่งหมักแง้วก่อน
จะสิเอารถขึ้นนี่บ่น้องอุทัย
เพิ่นบ่กินบ่
เอารถขึ้นนี่บ่แม่นบ่เลยบ่
บ่กินบ่หมักแง้วนะ
บ่
อ๋อเป็นหยัง
บ่
บ่แซ่บบ่
บ่แซ่บ
<laughs> อย่าว่าหมักกินเนาะ
กินมื้อนะ
ว้าพี่น้องหมักแง้วสบายดีได้เด้อ
สบายดี
โดยป้ามันอันนี้ เอามาใส่นี่นะ
นี่ลุมนี่
สบายดีเด้
อืมสีแจว
ทั้งขึ้นนี่สบาย
อ
อะเนาะพี่น้อง
ดี
โดยเป็นจังได
อืม
นั่นชมบ่
ซิมบ่อยบัวซิมไหม
หวานมัน หวาน
อืมเดี๋ยวจะหน่อยก่อน
เป็นจังไดวะลองลองลองคำหนึ่ง
ไม่สุกไปเลย
เอาขู่มาใช่ไหม
บ่
ขู่อ่ะ
แล้วแหละมันทกบ่แบบเอาคุมา
มาซิมมึงแม่ อืม
อืมอะไรนะ
กินไม่จ่อย
ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะผู้
เอาเลยเอาก่อน
มาแง้วหะนะ
เอาได้นะอย่าเอาเมื่อกินส่วน
โพดโพดเลยนี่หลายแท้ แต่ทางอันน่ะเพิ่นเพิ่นเอิ้นมาแง้วเพิ่นบ่
แมนห้องคือกันนี่แหละ
โอ้หมักแง้วเนาะพี่น้องอันนี้
แมนแมน
บ่หลายแฮงอีหลี <laughs> สีงามแห้งอะไรโดช่องสีดกเนาะไอ้เนาะอยู่กกมันนะ
สีงามบ่ ดกอืม
อืม
ชุกคักได้ได้นี่เนาะ
โอ้ประตูเพิ่นนอน
ก็พอกินอยู่บ่ได้ชมปันใด
<laughs> แสบอยู่
แม่นแม่น
ผลเลื่อยบ่จอย
มาเด้อพี่น้องกินหมากแงวนำกัน
มากินนำกัน
แซ่บๆเนาะไอ้บัว
แม่นเอาไปซั่วเนาะ
ลองสีเมืองสีเมือง แต่ว่าเขาอื่นในบ่ได้
อืม
ให้ดอกในแบบของเพิ่น
พี่น้องผู้คนก็มากินหมากแงวคือกัน ป้าเนาะน้องน้อยเพิ่นก็กินได้บ่นะ
กินไหมปู
อื่นด้วยบ่อื่นด้วยบ่น้องอุทัย
<laughs> น้องปูบ่
หึ อื่น
ป้าเพิ่นอื่นได้ใช่เนาะ
แม่น สาบัวยังโอ้ย
สมๆหน่อยหนึงพี่น้องน้องก็แซ่บอยู่
เอื่อยยัง
โอ้ยอยู่นอกบ่ได้ลายหนึ่ง
มีแต่บุญ
<laughs>
ของให้บ่ได้ลายหนึ่ง
โอ้เพิ่นเอาหมักแงวไปให้อันเอ็นวลบ่
ไผ
อ้าวพอตุ
พอดูวะอืม
อืม
แซ่บบ่น้องอุทัย หึ
แซ่บอยู่
อื่นดื่นเลย
<laughs> พี่น้องเนาะค่ะกินหมักแงวอยู่เพิ่นจ้ะ เดี๋ยวสิกินหมักแงวก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นว่าโอ้ยเก่งอื่นในหมักแงวบ่ได้ <laughs> เสียดหน้าตาเหลือกๆเนาะพี่น้องเพราะว่าในใหญ่
<laughs> แม่น
พอตู้เพิ่นก็เอาไปฝากไปเกาะอยู่นอก
สาวนวล
สาวนวลเนาะพี่น้องเอ้ยกะสิอ่า
อันนี้ สาบัวสิเอาเมื่อผัก
เอามือบ่เอ้ย
แม่นเอาเมื่อผักเลย้
โอ โดยเนาะ
กินบ่บาดบ่ไหวเลยนี่ผู้นอกอยู่พุ่นก็มีเต็มเลยน้องราตรี
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้อันทางอุทัยเพิ่นกินหมักแงวก่อนเนาะโอ้พ่อแจวก็ได้เต็มถ้วยเนาะ
แม่น
อืมสบายดีเด้อเนาะ โดย
สบายดี
<laughs> กินหมักแงวก่อน <coughs> โหดจะมักแล้ว <laughs> โอ้พี่น้องเลย <laughs> พอตู่เพิ่นเอาหมักแงวไปให้ไอ้นวลบ่เนาะอยู่นอกคนแหละผู้ เพิ่นพากันนั่งอยู่ในกกหมักม่วงเนาะห่มม่วง <laughs> จักอ้ายเพิ่นไปเอาอยู่ไสเนาะพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆอือฮึ นอตีกาซีจบคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโดยจากคลิปนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องลาตีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขามโฆษณาเนาะพี่น้องโดยจากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอตัวไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี